กราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามเพจฮามุฮามุกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่านนิยายรักยิ้มของเธอ EP ที่ 15 ให้ทุกๆท่านได้ติดตามรับฟังกันนะคะ และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามเพจกันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยค่ะ ลู่ชิงเฉิงเดินขึ้นบันไดไปได้ไม่กี่ขั้น พลันได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกจากทางด้านหลัง เขาหยุดเท้าหมุนตัวกลับ ทำเอาคนที่เดินตามหลังมาสะดุ้งโหยง ลู่ชิงเฉิงที่ยืนอยู่บนขั้นบันไดที่สูงกว่า ก้มลงมองใบหน้าที่มีคำว่า ทำไมจู่ๆพี่ถึงหันหลังกลับมา เขียนอยู่บนนั้น พลางเลิกคิ้ว ตามฉันมาทำไม ถงเหยาเลิกลัก อ้าปากค้าง ลังเลอยู่นานก็ตอบไม่ได้ว่าตัวเองตามเขาเข้ามาทำไม ไม่ใช่ถงเหยาไม่อยากตอบ แต่ประเด็นคือเธอเองก็ไม่รู้ว่าตามเขามาทำไม ถ้าคราวนี้เธอตอบว่าไม่รู้ ก็คงจบเรื่อง ดังนั้นถงเหยาจึงอึกอึกอักอักอยู่ชั่วอึดใจ สุดท้ายท่ามกลางความประหม่าของเธอ จึงเลือกข้ออ้างที่ฟังดูเข้าท่าที่สุดจากตัวเลือกมากมายมาตอบ แต่ถึงมันจะฟังดูเข้าท่าแค่ไหน ก็ยังทำให้บรรยากาศอึมครึมอยู่ดี เฉิงเกอร์ พี่มีแฟนแล้วหรือยัง เงียบกริบหลายวินาที บรรยากาศภายในฐานของสโมสร ZGDX ขณะนี้คล้ายสุสานอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งวังเวงและเงียบสงัด ไม่ต้องพูดถึงลู่ชิงเฉิงเลย แม้แต่ถงเหยาก็ช็อกกับคำถามของตัวเองเช่นกัน เธอค่อยๆผูลมหายใจ รู้สึกว่าบรรยากาศแข็งข้าง ท่ามกลางสายตาที่มองตรงมาอย่างเปิดเผยของลู่ชิงเฉิง เธอรู้สึกว่าใบหูเริ่มไหม้ ลิ้มพันกัน ไม่ใช่ ความจริงแล้วฉันไม่ได้อยากรู้อะไรขนาดนั้น แค่ถามถามดูนะคะ ถ้าพี่ไม่อยากตอบ ไม่มี เพราะฉันอยู่บ้านตอนที่ยังเรียนหนังสืออยู่ ทุกเดือนจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่แม่ฉันชี้นิ้วสั่งให้ฉันทำนั่นทำโน่น ตอนนั้นแม่ฉันมักพูดกรอกหูเสมอว่าผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชี้นิ้วสั่งให้ทำอะไรก็ได้ตามที่เธอต้องการในช่วงเวลาหนึ่งของทุกเดือน สีหน้าของลู่ชิงเฉินสงบนิ่ง ราวกับกำลังพูดคุยถึงดินฟ้าอากาศทั่วไป หรอคะ ทงเหยาตอบเสียงเรียบ ท่าทางดุจวิญญาณหลุดออกจากร่างแล้ว พี่คงลำบากไม่น้อยนะคะ ดังนั้นพอฉันย้ายไปอยู่หอพักของมหาวิทยาลัยแล้ว ต่อให้ต้องทนร้อนจนตายในหน้าร้อนก็ไม่ยอมกลับบ้าน ฉันคงจะคบกับผู้หญิงไม่ได้ง่ายๆ ค่ะ ท่าทางของพี่ดูไม่เหมือนคนที่จะรักชอบมนุษย์ เธอว่าอะไรนะ ทงเหยารีบกัดลิ้น ไม่ใช่ว่าฉันไม่เป็นพวกไม่ชอบมนุษย์หรอก แต่ฉันชอบเล่นเกม ถ้าจะคบใครสักคน ฉันก็หวังว่าจะเจอคนที่เล่นเกมเก่งกว่าฉัน พอลู่ชิงเฉินกล่าวจบ ก็ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจบทสนทนาที่เขามองว่าน่าเบื่อทั้งอย่างทุกอย่างนี้ เขาขยับเสื้อแจ็คเก็ตที่ไหล่สีหน้าไร้อารมณ์ แล้วหันหลัง สาวเท้าขึ้นข้างบน ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้มองถงเหยาที่ยืนแข็งค้าง ราวรูปปั้นอยู่ที่เดิม พร้อมทำหน้าโง่งมหลังจากได้ยินคำตอบของเขา จนกระทั่งเขาปิดประตูห้อง เสียงปิดประตูกริ๊ก ทำให้ทุกคนที่ยืนอึ้งงันอยู่ที่บันไดได้สติกลับคืนมา คนที่เล่นเกมเก่งกว่าเซลแมนเนี่ยนะ ขณะที่ยังมึนงง ถงเหยาล้วงมือถือออกมา ZGDX Smiling จบกัน เฉิงเกิ้งของฉันเป็นผู้ชายสายเกย์จริงๆด้วยล่ะ ZGDX Smiling ไม่งั้นก็ต้องเป็นพวกที่ไม่ชอบมนุษย์ ไม่กี่วินาทีที่จินหยางก็ตอบกลับ เป็นสี่พยางค์ที่ดูเย็นชาเป็นพิเศษ แม่ของอาเหมาแน่ใจได้ไง ZGDX Smiling เขาบอกว่าเขาจะคบกับคนที่เล่นเกมเก่งกว่าเขาเท่านั้น แม่ของอาเหมา นิกกี้มหัศจรรย์ นิกกี้ตะลุยรอบโลก นี่นับด้วยไหม ZGDX Smiling ก็เงียบ แม่ของอาเหมาไม่ได้เจาะจงที่ว่าต้องเล่นเกมไหนเก่งกว่า ถงเหยาเก็บมือถือไร้คำพูด เธอนั่งรอโจ๊กเดือดบนโซฟาตามลำพัง และคงเป็นเพราะนั่งอยู่ เลยเริ่มปวดท้องน้อยขึ้นมาอีกแล้ว เธอเปลี่ยนอิริยาบถบนโซฟาถึง10ท่าภายในเวลา10นาที ทั้งนั่งทั้งนอน นอนพับ ไม่ว่าจะท่าไหนก็ล้วนไม่ช่วยอะไร สุดท้ายเธอก็นึกท่าที่ทำแล้วได้ผลออก นั่นคือหาเชือกมาผูกรอบคอตัวเองแล้วห้อยตัวลงจากเพดาน ทงเหยายกธงขาวทิ้งร่างลงนอนบนโซฟาราวสุนัขตายตัวหนึ่ง ก่อนหยิบมือถือขึ้นมาเปิดสตรีมดู ในฐานะที่เธอเป็นแฟนคลับเก่าแก่ เธอเลยเลือกดู stream ของเหวยเซียว คนคนนี้เป็น ADC ที่ย้ำคิดย้ำทำ ถึงเขาออกจากวงการไป 5 ปีแล้ว ทักษะและเทคนิคการเล่นของเขายังคงอยู่ในอันดับต้นๆของนักกีฬาอาชีพ การเคลื่อนที่ที่เร็วและลื่นไหล น้อยมากที่ทหารจิ๋วของศัตรูจะหลุดรอดจากเงื้อมมือเขา อะ ใช่แล้ว ได้ยินว่าก่อนหน้านี้เหวยเซียก็เคยเป็นเมืองเทพเจอของวงการอีสปอร์ตมาก่อน เพราะระหว่างการแข่งขันเขาพร้อมสนับสนุนทุกคนตลอดเวลา ต่างจากลู่ฉิงเฉิงโดยสิ้นเชิง หลังลงสนามพร้อมกับลู่ฉิงเฉิงหนหนึ่ง ถงเหยาถึงได้รู้ว่าระหว่างแข่งเขาพูดน้อยมากจริงๆ นอกจากออกคำสั่งจำเป็นแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะจับการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยวิธีตัวเองเงียบๆ และฟังเพื่อนร่วมทีมพูดจาเพ้อเจ้อ หรือเขาอาจจะบล็อกเสียงโดยอัตโนมัติเลยไม่ได้ยินว่าพวกเธอบ่นด่าไร้สาระถงเหยา เธอดู stream ของเหวยเซียอยู่ แต่กลับไม่รู้ว่าใจลอยไปไหนแล้ว จวบจนเหวยเซียในมือถือลั่นพลาดทหารจิ๋วไปตัวหนึ่ง ทำเอาเธอตกใจเสียงหลง เอ๊ะ แล้วทำโทรศัพท์หลุดมือ หล่นลงกระแทกปลายจมูก เธอร้องโอ๊ย รีบยกมือปิดหน้า ตัวงอเหมือนกุ้ง เวลาเดียวกันนั้น ใครบางคนก็ผลักเปิดประตูห้องชั้นบน ลู่ฉิงเฉิงเดินขมวดคิ้วออกจากห้อง หน้าตาสลึมสลืออย่างคนเพิ่งตื่น เส้นผมยุ่งเหยิงจากการนอนหนุนหมอน เขายืนอยู่ตรงหน้าระเบียงชั้นสอง แล้วมองลงมาถามเสียงเย็นว่าเกิดอะไรขึ้น ถงเหยาปาดน้ำตาคลอหน่วยเพราะความเจ็บ เงยหน้าถามอะไรคะ เกิดอะไร ทำไมพี่ถึงลุกขึ้นมาล่ะ ไม่กลับไปนอนต่ออีกนิดเหรอ โจ๊กยังไม่เดือดดีเลย ฉันเพิ่งได้ยินเสียงอะไรน่ะ ฉันดู stream อยู่ สีหน้าไม่บ่งบอกอารมณ์ของลู่ฉิงเฉิงกลายเป็นเย็นชา ถงเหยาก้มลงเก็บมือถือขึ้นมา เสียงดังจนพี่ตื่นเลยเหรอ ขอโทษนะคะ งั้นฉันจะหรี่เสียงลงหน่อยแล้วกัน พี่ไปนอนอีกหน่อยเถอะค่ะ ความจริงแล้วเธอก็ไม่ได้เปิดเสียงดัง แต่ไม่รู้ว่าทำไมโสตประสาทของเขาถึงดีขนาดนี้ ไม่จำเป็น น้ำเสียงเย็นเยียบของลู่ฉิงเฉิงดังขึ้น เธอลังเลเล็กน้อยก่อนกดปิดเสียง พอเงยหน้าขึ้นเห็นว่าเขาเดินลงมาจากชั้นสองแล้ว ขณะเดินผ่านถงเหยาเขาชำเลืองมองเธอที่มีสีหน้าเขียวคล้ำ ผมชี้โด่ชี้เด่จากการนอนพลิกไปมาบนโซฟา ลู่ชิงเฉิงชะงักจู่ๆก็พูดอย่างไม่มีต้นสายปลายเหตุ ฉันนึกว่าเธอถูกโจ๊กลวกใส่เสียอีก อะไรนะคะ คนที่นั่งอยู่บนโซฟาทำหน้าฉงนเงยหน้ายิ้ม จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง ฉันไม่ ลู่ชิงเฉิงเบือนหน้ามา อ่านอารมณ์ความรู้สึกในดวงตาสีน้ำตาลเข้มที่มองเธออยู่ไม่ออก ถ้อยคำที่จ่อริมฝีปากของทงเหยาพลันถูกกลืนหายจริงๆ แล้วเธอคิดจะบอกว่าฉันไม่ซุ่มซ่ามขนาดนั้นหรอก เธอกลับปิดปากเงียบพลางยกมือขึ้นลูบจมูกอย่างประดักประเด็น ในระหว่างใจลอยอยู่นั้น คล้ายว่าถงเหยาจะได้เสียงถอนหายใจอย่างละอาดังมาจากตรงหน้า เธอไม่ไหวติ่ง ไม่มั่นใจว่าตัวเองได้ยินผิดไปหรือเปล่า แสงไฟสาดจับคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า เงาร่างสูงโปร่ง ถอดลงปกคลุมตัวเธอ เขายื่นมือข้างหนึ่งมาคว้าแขนเธอแล้วดึงเธอขึ้น ขณะเดียวกันมืออีกข้างหนึ่งก็ค่อยๆเลิกชายเสื้อของเธอขึ้นเล็กน้อย เมื่อมือใหญ่ที่อุ่นจับผิดปกติของเขาเตะหน้าท้องและแบนราบที่เย็นเฉียบของเธอ เธอครางอ้าพลางเกร็งตัว ลู่ฉิงเฉิงไอเบาๆขมวดคิ้วบอกเสียงเบาๆอย่าเสียงดัง ทงเหยารีบหุบปากฉับทันที วินาทีต่อมาเขาก็ชักมือที่เดิมทาบหน้าท้องของเธอกลับไปมา แล้วก้าวถอยหลังสองสามก้าว ไม่รู้จักหาถุงน้ำร้อนมาประคบหรือไง ไอร้อนคล้ายยังหลงเหลืออยู่ที่หน้าท้องของเธอบางเบา ทงเหยามองอย่างทำอะไรไม่ถูก มึนงงตอบเสียงสั่น ก็มีฐานไม่มีถุงน้ำร้อนนี่นา เธอไม่ถามแล้วรู้ได้ยังไงว่าไม่มี ลู่ฉิงเฉิงทิ้งคำถามเอาไว้ก่อนหลังเดินขึ้นชั้นบน กลับลงมาอีกครั้ง แล้วก็ถือถุงน้ำร้อนลงมาด้วย หน้าหนาวเหมือนปีก่อนมีแฟนคลับส่งมาให้เสี่ยวพัง เขาบอกพลางยื่นถุงน้ำร้อนให้เธอ น้ำที่เพิ่งต้มยังเหลืออยู่ใช่ไหม ถงเหยารับถุงน้ำร้อนลายการ์ตูนของสมาชิกทีม ZGDX ชุดลงแข่งเมื่อปีที่แล้ว จากนั้น ส่ายหน้าแล้วพยักหน้า ลู่ฉิงเฉิงขมวดคิ้ว มองท่าทางเหมือนคนปัญญาอ่อนของเธอ ก่อนโน้มตัวไปดึงถุงน้ำร้อนในมือเธอกลับมาอย่างหยาบคาย แล้วหันหลังเดินเข้าครัวถอดปลั๊กหม้อหุงข้าวและต้มโจ๊กเดือด แล้วออก เปิดฝากาไฟฟ้าที่ยังอยู่ปลายนิ้วเรียวดันจุกถุงน้ำร้อนให้เปิดออก อีกมือยกกาไฟฟ้ามากรอกน้ำร้อนใส่ในถุง การกระทำของเขาคล่องแคล่วเสร็จสิ้นในพริบตาเดียว ทงเหยากระโดดพุ่งลงจากโซฟา เดินตามมาหยุดข้างหลังเธอ เขาเขย่งปลายเท้าชะเง้อคอมองและเขากรอกน้ำร้อนใส่ถุง ไอน้ำขาวคล้ายน้ำนมพวยพุ่งออกมาจากพวงกาปกคลุมเสี้ยวหน้าหล่อเหลาของลู่ชิงเฉิงจนดูเลือนจาง ทำไมเมื่อกี้พี่ถึงพรวดพราดจับท้องผู้หญิงแบบนั้นล่ะ เป็นท้องเสือหรือไง จับไม่ได้งั้นสิ ถ้าเป็นสมัยโบราณพี่ทำแบบเนี้ยต้องแต่งงานกับฉันแล้วนะ ฉันนึกว่าฉันกำลังทำความดีอยู่ซะอีก เขาหลบตา ทำไมฉันถึงต้องได้รับโทษอย่างนั้นด้วย ลู่ฉิงเฉิงกรอกน้ำเสร็จแล้วขยับปลายนิ้วกดปิดจุกถุงน้ำร้อน แล้วเหลือบตามองคนที่ยืนทำหน้านิ่งอยู่ข้างหลังเขา เขาใช้นิ้วหัวแม่มือปาดเช็ดหยดน้ำที่เกาะถุงออกแล้วยัดถุงน้ำร้อนใส่อ้อมแขนของคนตรงหน้า ถ้าเป็นสมัยโบราณฉันคงแต่งงานกับเธอ800รอบแล้ว จากนั้นก็หย่าภรรยา800รอบ หย่าแล้วแต่งซ้ำไปซ้ำมา800รอบ ไม่ใช่ว่าความอดทนต่ำหรอ ไม่รู้สิ อาจจะโชคร้ายที่ตาบอดเป็นระยะระยะ ลู่ฉิงเฉิงพูดจบก็หันไปหยิบชามสองใบจากตู้เก็บจาน แล้วตักโจ๊กใส่ 5 นาทีต่อมาสองคนที่เหลืออยู่ในฐานก็นั่งประจำที่ที่โต๊ะอาหาร พลางก้มหน้ากินโจ๊กอย่างเงียบๆ ทองเหยานั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้มีถุงน้ำร้อนประคบตรงหน้าท้อง ทั่วทั้งร่างรู้สึกคล้ายได้ลงไปแหวกว่ายในมหาสมุทรที่แสนอบอุ่น แถมกระเพาะยังอุ่นสบายเพราะโจ๊กเข้า น้ำตาลทรายแดงเต็มท้อง ตอนนี้ปลายเท้าที่เย็นเฉียบของเธออุ่นขึ้นแล้ว ทงเหยาวางชามลง เฉิงเกิง ขอโทษนะคะ ทั้งที่ตกลงกันดีแล้วว่าฉันจะดูแลพี่ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นพี่ต้องมาดูแลฉันแทน ลู่ฉิงเฉิงช้อนตามองดูอีกนั่งอีกฟากของโต๊ะผ่านขอบชามโจ๊ก เธอพูดเมื่อไหร่ ใครบอกให้เธอดูแลฉัน เธอตามฉันกลับฐานเพราะไม่สบายจนหน้าซีดเซียวเป็นศพไม่ใช่เหรอ ทงเหยาหัวเราะแห้งๆ ก่อนลุกเอาชามไปวางไว้ในอ่างล้างจาน ปกติแล้วจานชามที่ใช้แล้วไม่ต้องล้าง เพราะแม่บ้านจะจัดการล้างในวันถัดไป หลังจากได้กินอะไรแล้วก็รู้สึกสบายท้องขึ้นไม่น้อย เธอยังไม่ง่วงจึงนอนเอนเอกเขนกบนโซฟาแล้วดูสตรีมต่อ ไม่นานลู่ชิงเฉิงก็กินเสร็จ ตอนที่เขาเดินผ่านโซฟาเพื่อเอาชามไปเก็บในครัว คนที่นอนอยู่บนโซฟาก็ส่งเสียงเรียก เฉิงเก้อ เขาหยุดเท้าก้มลงมองเธอจากที่สูง ใบหน้าที่ทั้งหล่อเหลาและห่างเหินของเขาคล้ายมีประโยคหนึ่งแปะติดไว้ตัวโตๆมีอะไรอีกเหรอ ทงเหยาวางโทรศัพท์ลงแล้วรีบลุกขึ้นนั่ง เอื้อมมือมาดึงชายเสื้อของลู่ชิงเฉิงทำท่าทางให้เขาก้มลงมาหา เธอนั่งคุกเข่าบนโซฟา ยื่นแขนมาแตะแตะหน้าผากของเขา ทำไมไข้ยังไม่ลดอีกนะ เธอนึกว่าเธอเอา ยาอายุวัฒนะมาให้ฉันกินหรือไง ทงเหยาลุกขึ้นแย่งชามในมือของเขาไป สาวเท้าถือชามไปวางในอ่างล้างจาน จากนั้นหันมาผลักลู่ชิงเฉิงให้กลับขึ้นชั้นบน เธอทั้งผลักทั้งดันไปไปขึ้นไป เปลี่ยนให้ฉันดูแลพี่บ้าง ไม่ปวดท้องแล้วเหรอ ปวดสิ งั้นก็ไปไกลๆเลย ฉันไม่อยากเห็นคนหน้าซีดหน้าเซียวล้มคว่ำบนพรมให้ในห้องฉัน แล้วทั้งสองคนก็เปิดฉากถกเถียงกัน กัปตันต้องการคนดูแลหรือเปล่า หนึ่งรอบสุดท้ายเสียงนั้นยิ่งพูดยิ่งเบาลงทุกขณะและจางหายไปในห้องของลู่ชิงเฉิง จากนั้นก็เป็นเสียงประตูห้องที่ปิดดังปัง และแล้วความสงบเงียบก็เข้าปกคลุมฐานอีกครั้ง ทงเหยาลืมมือถือทิ้งไว้บนโซฟา วิดีโอในมือถือยังคงเล่นต่อไป เธอไม่ลืมพกถุงน้ำร้อนติดตัวไปด้วย โดยใช้เข็มขัด กางเกงรัดมันไว้ ใกล้เที่ยงคืนครึ่งในที่สุดนอกวิลล่าของฐาน ZGDX ก็มีความเคลื่อนไหว เหล่าสมาชิกที่ไปร่วมกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเย็นกลับเข้ามาอย่างเร่งรีบ เดินเข้าฐานอย่างมีชีวิตชีวาและวุ่นวาย เสี่ยวพังที่เดินนำหน้าตะโกนลั่น พวกเรากลับมาแล้ว เอาของกินมาฝากพวกเธอด้วย แต่พอเปิดประตูเข้าไป กลับพบว่าที่ชั้นหนึ่งของฐานไม่มีแม้แต่ผีสักตนเงียบกริบเสี่ยวพังร้อง อ๋อ นึกได้ว่าคนป่วยทั้งสองคนอาจแยกย้ายกันกินยานอนหลับพักผ่อนแล้ว จึงทำสัญญาณมือบอกกลุ่มคนที่ยืนนิ่งอยู่ข้างหลัง ทุกคนเบามือเบาเท้าอย่างรู้ความ เหลียวพังพึมพำ ฉันจะไปดูเฉิงเกิ้งสักหน่อย ไม่รู้ว่าดีขึ้นบ้างหรือยัง จากนั้นก็เดินย่องขึ้นชั้นบนท่ามกลางสายตามองส่งของทุกคน เปิดประตูเข้าไปในห้อง 5 วินาทีต่อมา เขาวิ่งพรวดพราดออกมาด้วยท่าทางที่เรียกได้ว่าหวาดกลัวจนขี้แตกขี้แตน กระนั้นก็ยังไม่ลืมปิดประตูปังตามหลัง นายแม่งเป็นบ้าอะไร ลู่เหยาขมวดคิ้ว เจอผีหรือไง เสี่ยวพังโบกมือรัว ชะโงกหน้ามองทุกคนที่ชั้นหนึ่ง อากัปปฏิกิริยาเขาคล้ายทำตัวไม่ถูก ท่ามกลางสายตาเคลือบแคลงของทุกคน ลู่เหยาถามเนิบช้า พี่ชายฉันไม่ได้ป่วยตายไปแล้วใช่ไหม แล้วสาวเท้าขึ้นชั้นบน เดินผ่านเสี่ยวพังตรงไปเปิดประตูห้อง วินาทีแรกที่เขายื่นหน้าเข้าไปมอง สีหน้าของเขาก็แข็งค้างในบัดดล บนเตียงริมหน้าต่างด้านในของห้องมีผ้าห่มสีดำนูนเด่น ชายหนุ่มบนเตียงหันหน้ามาทางประตูห้อง เห็นได้ชัดว่าหลับสนิท กัปตันทีม ZGDX ยังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเขาตกใจจนเกือบหัวใจวายตายก็คือ คนอีกคนที่นอนขดตัวซุกอยู่ใต้ผ้าห่มตรงหน้าอกของเขา ใบหน้าของคนนั้นซุกซบอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่ม งอเข่ารองเท้าแตะขนแกะยังโผล่ออกให้เห็นนอกผ้าห่ม ลู่เหยวถอยหลังสองก้าว แม้เขาจะดูใจเย็นกว่าเสี่ยวพัง แต่สีหน้าของเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าเสี่ยวพังสักเท่าไหร่ขณะดึงประตูปิด พวกนายแม่งเป็นบ้าอะไร เสี่ยวหลุยเลิกคิ้ว ถามคำถามเดียวกันกับที่ลู่เหย่เพิ่งถามเมื่อ30วินาทีก่อน เจอผีหรือไง ลู่เหย่เงียบไป30วินาที จากนั้นริมฝีปากบางของเขาเผยออก น่ากลัวกว่าผีซะอีก ก็ขอจบนิยายรักยิ้มของเธอ EP ที่ 15 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดช่องทางสนับสนุนให้กับเพจของฮามุฮามุเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ งั้นวันนี้ฮามุขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย